อันไหนอะไรคะ อ่า บอกน้อง
นกเบ็ด
ๆ โอเค good
ไฟ
บัฟอะไร
วักฮาโด
โอเค
ต่อไป
อ่า น้องพิมพ์ก็ น้องพิมพ์ก็อยู่นะคะ อ่า ต่อมา
คิดแมว
ค่ะ ต่อไป
เดีย
โอเค good
ปลา
โอเคค่ะ เด็กๆตั้งใจกันมากเลย
แรง
โอเค อ่ะ พี่เทล่าต่อเลยค่ะ
ปลา ชาลีเฟน
โอเค
โย
โอเค เปิดต่อไปเลยค่ะ correct อ่ะ อันนี้ตัวอะไรคะ
ไอเด
โอเค ตัวเนี้ย
ไลออน
ว้าวค่ะ ตัวต่อไปเลยที่รัก จิ๊ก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 
มันตี
โอเค good
ชิวบา
โอ้ good job
ชี
โอเค good ตัวอะไรคะ
เดีย
เฮ้ย no G
อีหลัง
โอเค good
ฮิปโป
โอเค ถูกต้องเลยลูก
เป็ด
เป็ดค่ะ เป็ด
เป็ด
เป็ด ภาษาอังกฤษสิ อ่ะ
ควิกควิก
เออ เก่งเก่งลูกโอ้
<laughs>
ไม่ได้มีอะไรอ่ะ
เก่งครับ
donkey
มันตี
donkey โอเค good
อ่าอ่าพูดตามพี่เซราลูก
เห็นด
โอูเค good ไปต่อไปเลยค่ะ หน้าต่อไปเลย
โอ้พี่น้าแอนยังไม่รู้เลยเนี่ยจิงโจ้ว่าอะไรเนี่ย
อ่ะอ่ะ
ใจพี่
โอ้
โอเค
โอเคครับ
ไก่
ไก่แบบ
ครับโอ้
<laughs> ค่ะค่ะ
แอะ
ค่ะ
แรบิท
ค่ะ และบิดมันกินอะไรลูก
อะไรอ่ะ
และบิดมันกินอะไร
ตัว
โอเค good
แรบิท
พี่เซรา
โอเค อ่า หน้าต่อไปอ่า
ตายแรบิทแรบิท
หน้าหน้าต่อไปเลยค่ะที่รัก หน้าต่อไป
อ่ะ
อ้าว
โอ้
จบแล้ว โอ้
ยเก่งเก่งโอ้ยพี่เซราสุดยอดไปเลยโอ้ยน้องพิมตบมือให้โอ้
เออฮะ น้องพี่ปรบมือ เย้
ย CELINE ก็ตบมือให้พี่เซร่าเลยเก่ง
ทุกคนปรบมือให้พี่กันหมดเลย
เด็กเด็ก
มาก โอ้ยเก่งมากค่ะลูก
หยุดเชื่อ
โอ้ยพี่เซร่าเก่งกว่าน้าแอนอีกนะน้าแอนยังไม่รู้เลยลูก
นี่ ทุกคนหยุดค่ะ ฟังพี่เขา
นุ่มนุ่ม
อะไรนะฟัง
อ่ะนุ่ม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 
เอามือลูบๆด้วยค่ะ
เด็กเด็กเด็ก
ฟังไม่ออก
อ่า เอามือลูบๆ
นุ่มนุ่ม
อ่า มือลูบๆมันจะนูนๆไงคะ
โอ้ยเก่งมากเลย
อ่า อ่าทุกคนลูบๆกันหมด
คำศัพท์โคตร โคตรเยอะอะ
คุณครูพี่เซร่า
อ่ะพี่เซร่าสอนน้องๆหน่อยค่ะลูก
โอ้น้องๆหัวจนกันเลย